สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงจะพามาทำเมนูข้าวคลุกน้ำพริกปลาทู เป็นอีกหนึ่งเมนูที่สุดอร่อย น้ำพริกกลมกล่อมอร่อยนัว เสิร์ฟพร้อมกับเครื่องเคียงนะคะ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ ทำกินได้ ทำขายยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ เข้าไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมคั่วในส่วนของหอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกแห้ง แม่ลุงก็จะคั่วในส่วนของหอมแดงกับกระเทียมก่อนนะ แม่ลุงเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินข้าวคลุกน้ำพริกมากๆเลยนะคะ ทุกคนเวลาไป เอ่อ เดินห้างเนี่ยจะสั่งแต่ข้าวคลุกน้ำพริกนะคะ ส่วนมากเวลาเขาเสิร์ฟเนี่ยเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับผักต่างๆนะคะ แล้วก็ไข่ต้ม บางร้านมีปลาให้เป็นตัวๆเลยนะคะ ทานแล้วทำให้เจริญอาหารแล้วก็กินข้าวได้เยอะมากขึ้นด้วยค่ะ พอสุกดีแล้วตักขึ้นมาพักไว้ก่อน ต่อไปเอาพริกแห้งมาคั่ว ความเผ็ดปรับได้ตามชอบ ตามด้วยเกลือ เวลาเราคั่วพริกเนี่ยกลิ่นจะได้ไม่ฉุนจนเกินไปนะคะ คั่วพริกให้สุกๆดีเลย อ่ะ พอพริกสุกดีแล้วตักขึ้นมาพักไว้ก่อน ต่อไปมาต้มในส่วนของน้ำปลาร้า ใส่น้ำสะอาดลงไปพอประมาณนะคะ ใส่น้ำปลาร้าค่ะ แม่ลุงใช้เป็นน้ำปลาร้าขวดนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากให้น้ำปลาร้ามีความเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนนะคะ ใส่ได้ตามชอบ ปลาทูแม่ลุงใช้สองตัวหรือว่าแล้วแต่ชอบได้เลยค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะทำน้ำพริกมากหรือทำน้ำพริกน้อย จากนี้ต้มจนให้น้ำปลาร้าเดือด แม่ลุงก็ต้มมาได้สักพักนะคะ น้ำปลาร้าก็เดือดดีแล้ว ตักปลาทูขึ้นมาแกะเตรียมไว้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ลุงจะนำพริกแห้งมาตำให้ละเอียด ถ้าใครไม่อยากตำนะคะ ก็ให้นำไปปั่น พอพริกละเอียดดีแล้วตักออกมาก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าใส่หมดนี่คงเผ็ดแล้วก็กินไม่ได้แน่นอนค่ะ ต่อไปเอาหอมแดงกับกระเทียมมาตำ พอหอมกับกระเทียมละเอียดดีแล้วใส่เนื้อปลาทูที่เราแกะไว้ลงไปค่ะ ใส่ได้ตามชอบเลย ปลาทูจะใช้เป็นวิธีต้มใส่น้ำปลาร้าหรือว่าทอดเอาก็ได้นะคะ แล้วแต่ ว่าเราจะสะดวกแบบไหน จากนี้ใส่พริกป่นความเผ็ดปรับได้ตามชอบ ปรุงรสชาติด้วยผงชูรส น้ำปลาเล็กน้อย อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะเค็มเอา น้ำปลาร้าที่เราต้มกับน้ำเตรียมไว้ค่ะ น้ำปลาร้าแบบนี้จะไม่เค็มมากนะทุกคน ความข้นก็ปรับได้ตามชอบเลยนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลย อ่า แล้วก็ลองชิมรสชาติดูว่าเราชอบรสไหน แต่แม่ลุงรู้สึกว่าข้นไปนะทุกคนขอเติมน้ำปลาร้าลงไปอีก ใครจะใส่น้ำมะนาวก็ได้นะ แต่แม่ลุงจะไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปคลุกกับข้าวจะทำให้ข้าวเสียได้ง่าย คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้ง เราก็ได้ในส่วนของน้ำพริกปลาทูแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเอาไปคลุกกับข้าวกันค่ะ พอเราได้น้ำพริกปลาทูมาแล้วก็เอามาคลุกกับข้าวค่ะ ขยำให้ทั่วข้าวดีเลย เราก็ได้ข้าวคลุกน้ำพริกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูข้าวคลุกน้ำพริกปลาทู เสิร์ฟพร้อมกับไข่ต้มผักสดผักลวกต่างๆ รับรองฟินสุดๆเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ลองเอาไปทำกันดู ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ